สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ถ่ายทอดสดนะครับในหัวข้อ หลักการใช้มิเตอร์นะครับในตอนที่2นะครับในตอนแรกก็คือผมได้นำเสนอเกี่ยวกับการตรวจเช็คลายลำโพงนะครับว่าจุดที่มันเสียจุดที่มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ เราตรวจสอบไปแล้วนะครับว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขได้ยังไงนะครับซึ่งคลิปที่ผมได้นำเสนอดังต่อไปนี้นะครับก็คือเป็นแค่ตัวอย่างการสอนซ่อมมือถือฮาร์ดแวร์ออนไลน์ ที่ผมได้ทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือ <coughs> ก่อนที่เราจะลงมือซ่อมมือถือก็ตามนะครับเราจะต้องตรวจเช็คหาการเสีย ที่ตรงจุดก่อนนะครับแล้วเวลาที่เราแก้ปัญหาหรือว่าเรา <coughs> จะซ่อมนะครับก็อาจจะง่ายนะครับง่ายสำหรับการที่เราเป็นช่างซ่อมแบบมืออาชีพนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> ในวันนี้นะครับก็คือ จะมาสอนต่อนะครับในต่อจากหัวข้อที่แล้วนะครับในเรื่องของการใช้มิเตอร์ในการตรวจสอบอาการเสียนะครับเมื่อครั้งที่แล้ว <coughs> ที่ผมสอนไปเนี่ยมันจะเป็นแค่ตำแหน่งของขั้วลำโพงของทุกรุ่นนะครับก็จะมีแค่2ขั้วเท่านั้นเองนะครับเวลาที่เราจะวัดลายวงจรหรือว่าอาจจะเช็คลายวงจรก็ตามนะครับในส่วนของขั้วลำโพงเนี่ยจุดที่จะต้องผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรุ่นไหนก็ตามนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราได้สังเกตจริงๆแล้วนะครับ <coughs> ผมให้ทุกท่านดูภาพนี้นะครับ บางคนเนี่ย <coughs> บางคนเช็คว่าเอ๊ะลายลำโพงเนี่ยมันเกิดการขาดไป ปรากฏว่าไม่มีลายวงจรดูครับเอ๊ะซ่อมไม่ได้หรอกครับจะต้องไปหาลายวงจรมาก่อนจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ในการดูลายวงจรไม่ต้องดูนะครับคุณก็ดูด้วยตาเปล่านี่แหละครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราสังเกตจริงๆนะครับคุณจะเห็นลายปริ้นนะครับ <coughs> ที่เรามองเห็นอยู่นะครับในบางรุ่นเนี่ย เห็นไหมครับว่าลายเส้นของลำโพงเนี่ยมันจะมีลายปริ้นเล็กๆที่วิ่งไปนะครับคุณจะเห็นว่าไปหาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไปหาในฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะเรียงตัวกันอยู่นะครับก็จะมี L 2 ตัวตามที่ได้แจ้งไปเมื่อคราวที่แล้วว่าในทุกๆลายของลำโพงนะครับจำเป็นจะต้องมี L ชนิดนี้นะครับที่เป็นลักษณะสีดำๆเนี่ยไปซ่อนอยู่ที่ลายลำโพงแน่นอนนะครับ บางทีคุณจะเห็นจุดเชื่อมต่ออย่างชัดเจนนะครับว่ามีลายปริ้นที่วิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราวัดลายตามไปบางทีเราไปแกะเครื่องเข้านะครับปรากฏว่าเผลอพลั้งพลาดเวลาที่เรานำบอร์ดออกมาเนี่ยปรากฏว่าแหนบหรือของแข็งต่างๆเนี่ยมันไปโดน L เนี่ยหลุดไปตัวหนึ่งมันก็เป็นเหตุทำให้ลำโพงไม่ดังนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการตรวจสอบหรือวิธีการเช็คที่ถูกต้องเนี่ยคุณจะรู้อาการเสียได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในหัวข้อที่แล้วนะครับในส่วนของการวัดลายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี2ลายเราก็จะวัดได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับสมมติว่าอย่างนี้ครับสมมติว่าลายวงจรที่มันมีมากกว่า2ลายขึ้นไปเนี่ย ผมถามว่าเราจะตรวจสอบยังไงครับก็คือในกรณีที่มันเกิดการเสีย เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมให้วัดลายวงจรแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอลายวงจรที่มันมีมากกว่านั้นเช่นนะครับอย่างเช่นตัวกล้องเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีซ็อกเก็ตเนี่ย ที่มีขาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็จะมีหลายขาด้วยกันนะครับแล้วก็ซ็อกเก็ตจอนะครับซ็อกเก็ตจอก็จะ มีขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมากกว่าลายลำโพงที่ไปตรวจสอบกันแค่2ขั้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้วิธีการวัดลายทีละ1ขาจนกระทั่งหมดทั้งหมดเนี่ยโดยประมาณก็40ขาข้างละ20คุณจะต้องใช้เวลากี่วันในการทำเพราะฉะนั้น ในการซ่อมมือถือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้วิธีการหรือว่าไม่รู้เทคนิคว่าในการตรวจสอบหาจุดเสียหรือว่าในส่วนที่มันใช้งานไม่ได้มันคืออะไรนะครับในบอร์ด Android เนี่ยผมจะมานำเสนอคลิปให้กับทุกท่านเป็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ว่า ในส่วนของ ในการตรวจ สอบนะครับตรวจสอบในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ถึงเทคนิคแล้วก็วิธีการทำเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับการซ่อม เลยนะครับ ทีนี้นะครับในวันนี้เราจะมารู้กันว่าถ้าสมมุติว่านะครับสมมุติว่ามันมีลายหน้าจอนะครับเกิดการขาดไป1ขาเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าเอ๊ะเราจะไปต้องไปซ่อมจุดไหนกันแน่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือ ในบอร์ด Android ทั่วไปเนี่ยที่มันมักจะเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยก็คือมักจะมีปัญหาในเรื่องของลายวงจรขาดนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาใหญ่ที่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุเกิดการช็อตที่จุดภายนอกก็ตามหรือว่าเครื่องโดนน้ำมาหรือตกกระแทกพื้นมาก็ตามนะครับลายวงจรในบอร์ดมือถือส่วนใหญ่มักจะขาดไปนะครับทีนี้ถ้ามันขาดไปแล้วเนี่ยคุณจะไปรู้ได้ไงว่าจุดไหนที่มันเกิดการขาดไปถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่บริเวณจอนะครับถ้ามันขาดไป1ลายหรือ1เส้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่เส้นของตำแหน่ง backlight นะครับถ้าเป็นเส้นของตำแหน่ง backlight เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดการช็อตหรือเกิดการลัดวงจรที่บริเวณตัวจอหรือโดนน้ำมาก็ตามนะครับอันนี้จะเกิดปัญหาที่ไฟหน้าจอไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามีลายขาดไปเส้นหนึ่งที่ไม่ใช่ลาย backlight เนี่ยก็จะเป็นเหตุทำให้ภาพหน้าจอไม่ขึ้นครับอาการเสียของมันก็คือเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับ หน้าจอเนี่ยหน้าจอมันก็จะสว่างมีแสงสว่างจอเขาเรียกว่าอาการจอขาวแต่ว่าไม่มีภาพขึ้นมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าลายเส้นหน้าจออาจจะขาดไปหรืออาจจะขึ้นเป็นจอภาพ สีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงอะไรก็ตามเหมือนกับจอเสียหรือว่าเป็นเส้นขีดๆหรือภาพมันล้มไปเป็นขีดๆเหมือนกับว่าจอภาพเกิดการเสียเกิดการชำรุดขึ้นแต่เมื่อเราไปเปลี่ยนจอใหม่แล้วก็เป็นอาการเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องพวกนี้นะครับว่าเราจะรู้ได้ไงครับว่าเส้นทางของหน้าจอนะครับมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าจุดไหนที่มันเกิดการเสียนะครับมี40ขาเนี่ยคุณจะใช้เวลาในการตรวจเช็คนานแค่ไหนลูกค้ากำลังนั่งรออยู่ที่หน้าร้านของเรานะครับจุดประสงค์ของ ในการสอนของผมเนี่ยก็คือจะมุ่งเน้นให้ทุกท่านเป็นช่างซ่อมมือถือแบบมืออาชีพก็คือหมายความว่าคุณสามารถที่จะนำสิ่งที่ผมสอนเนี่ยไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับคุณจะได้ทำมาหากิน เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวกันต่อไปนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ในลายกล้องนะครับลายกล้องก็คือจะทำให้กล้องมันมืดนะครับ ซึ่งหลายคนก็เจอแต่ว่าเราจะเช็คได้ยังไงครับเราไม่รู้จุดเสียที่แน่นอนลายวงจรก็มีแต่ว่าบางทีก็ดูไม่เป็นนะครับบางคนซื้อมาดูแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับก็แต่จริงๆแล้วก็ดูง่ายนะครับถ้าเรามีไว้ก็ดีแต่ว่า ในบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ครอบคลุมในทุกๆรายการที่มันเกิดการเสียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในการเรียนซ่อมมือถือเนี่ย ผมจะมุ่งเน้นนะครับให้เรารู้จักการตรวจเช็คอาการเสียที่ถูกต้องว่ามันเสียตรงไหนที่จุดไหนนั่นเองนะครับแล้วเราจะได้เริ่มต้นได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะผมจะลงมือสอนในวันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็ ในรอบเดือนธันวาคมนะครับเป็นส่งท้ายปีสำหรับปีนี้นะครับก็คือผมจะลดค่าเรียนพิเศษให้นะครับจากปกติก็คือ 3,500 บาทเหลือ 2,900 นะครับก็จะรับแค่14คนเท่านั้นนะครับจะเปิดพร้อมกันนะครับในวันที่1ที่จะถึงนี้วันที่1ธันวานะครับไม่โทษทีนะครับไม่ใช่ที่จะถึงนะครับวันที่1ธันวานะครับจะเปิดรอบ2ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่งนะครับอันนี้ก็คือ1รอบ1รอบของการสอนเนี่ยจะรับแค่7คนเท่านั้นนะครับแล้วก็รอบอีกรอบหนึ่งก็คือจะเป็นรอบดึกนะครับในวันเดียวกันนะครับก็จะเริ่มสอนในเวลา3ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มนะครับอันนี้ก็คือ7คนนะครับรวม2รอบนี้ก็คือจะรับแค่14คนเท่านั้นนะครับ ในการเรียนเนี่ยจะใช้เวลาเรียนแค่วันละ1ชั่วโมงครึ่งต่อวันนะครับเรียนแค่จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับเป็นระยะเวลาด้วยกันก็คือประมาณ3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์เราก็จะจบก็คือจะเรียนไม่ถึงเดือนนะครับก็คือจะจบก่อนปีใหม่นั่นเองนะครับ ใครสนใจที่จะสมัครเรียนนะครับก็สามารถจะจองเรียนไว้ได้นะครับใครที่มาสมัครเรียนก็คือผมยังไม่ได้เก็บค่าเรียนนะครับก็คือจะไปเก็บในวันที่1นะครับแต่ว่าคนที่มาสมัครผมจะต้องเก็บค่ามัดจำจองเรียนคนละ500บาทแล้วผมก็จะดึงเข้าห้องเรียนให้เพื่อจะได้รู้ว่ามีจำนวนสมาชิกกี่ท่านแล้วในการสมัครเรียนนะครับก็คือเราจะไปเริ่มพร้อมกันในวันที่1ที่จะถึงนี้นะครับ ในการเรียนออนไลน์สดนะครับ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนไว้นะครับ1ก็คือมิเตอร์ตัวนี้นะครับรุ่นไหนก็ได้ คุณจะมีรุ่นถูกรุ่นแพงได้หมดนะครับทุกรุ่นอนาล็อกดิจิตอลได้หมดเลยนะครับผมสามารถสอนคุณได้ทั้งหมดนะครับอันดับที่2ก็คือ power supply อันนี้จำเป็น power supply เนี่ยคุณจะใช้แบบไหนก็ได้จุดประสงค์ของ supply ก็คือเป็นตัวจ่ายไฟให้มือถือคุณจะใช้รุ่นธรรมดาหรือรุ่นไม่ธรรมดาก็ได้ทั้งหมดนะครับเราสามารถ ผมสามารถที่จะสอนคุณได้แล้วก็จะสอนการปรับแต่ง power supply ในการที่จะจ่ายไฟให้มือถือด้วยว่าเป็นยังไงนะครับในหลักเกณฑ์การสอนเนี่ยผมจะสอนโดยรวมก็คือตั้งแต่พื้นฐานเป็นต้นไปเลยนะครับคำว่าพื้นฐานเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะเราซ่อมเป็นแล้วไม่เรียนหรอกครับพื้นฐาน อันนั้นคุณคิดผิดเลยนะครับผมจะบอกให้เลยว่าคนที่เป็นช่างซ่อมมือถือได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้หลักเกณฑ์การทำงานของวงจรไม่รู้ส่วนประกอบของอุปกรณ์ภายในเครื่องเนี่ยคุณจะไม่สามารถวิเคราะห์การเสียได้เลยคุณจะมุ่งเน้นไปที่ซ่อม IC เลยท่าเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการเสียของมือถือเนี่ยมันไม่ได้เสียที่ตัว IC อย่างเดียวนะครับมันอาจจะเสียที่จุดเล็กๆที่คุณไม่คาดคิดนะครับมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในทุกๆขั้นตอนนะครับถ้าเราไม่รู้หลักเกณฑ์พื้นฐานตรงเนี้ย คุณมองข้ามไปนะครับนั่นแหละครับก็คือเหมือนกับว่าคุณก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเส้นผมบังภูเขาอยู่อย่างนั้นแหละครับทำไมถึงซ่อมอาการนี้ไม่ได้ครับจริงๆแล้วมันก็ง่ายอยู่แค่นั้นเปลี่ยนอุปกรณ์ไปหมดแล้วทุกอย่างเปลี่ยน IC ทุกตัวแล้วทำไมมันถึงไม่หายอันนี้มันเป็นเพราะว่าคุณมองข้ามพื้นฐานไปนั่นเองนะครับพื้นฐานมันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้ง่ายตามที่คุณเข้าใจเลยนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยเราซ่อมเก่งแล้วพื้นฐานไม่เรียนหรอกครับ เหมือนกับว่า เราเก่งแล้วจริงๆแล้วการที่เราจะเป็นช่างแบบมืออาชีพได้นะครับคุณจะต้องรับฟังในทุกๆอย่างนะครับก็คือคุณมีความรู้อะไรเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องมารับฟังแล้วก็เอามาวิเคราะห์แยกแยะด้วยตนเองอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะ เป็นช่างได้นะครับแล้วก็ ทีนี้พวก IC ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามันทำงานยังไงอันนี้ก็ผมก็สอนด้วยนะครับแล้วจุดประสงค์ของการเรียนก็คือผมจะมุ่งเน้น ให้รู้จักการตรวจเช็คอาการเสียในทุกๆอาการที่มันเกิดขึ้นกับมือถือนะครับคุณจะได้ไปทุกๆอาการเลยนะครับก็คือถ้าคุณไม่เรียนพื้นฐานแล้วคุณมานั่งเช็คอาการเนี่ย เราจะไม่เข้าใจถึงเรื่องการสอนของผมนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสมมุติว่าอย่างนี้ครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมทำการเช็คซ็อกเก็ตจอนะครับว่า โทษทีเช็คที่ตัวลำโพงนะครับว่าปรากฏว่าที่มันเกิดการเสียเนี่ยมันมีลายวงจรที่วิ่งไปสู่อุปกรณ์ชิ้นไหนในเมนบอร์ดนะครับตามลายวงจรว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในอุปกรณ์ ที่มันเรียงตัวกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว L หรือตัว C ต่างๆที่มันลงกาวหรืออุปกรณ์ที่เป็นตัว C คร่อมลายวงจรก็ตามนะครับทีนี้จากจุดนี้นะครับผมจะเริ่มต้น ตั้งแต่ มากกว่า2จุดขึ้นไปนะครับอันนี้ผมจะเริ่มต้นไปที่สมมติว่าหน้าจอเนี่ยมันเป็นขาที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ผม จะไปที่ขาซิมก่อนนะครับ ขาซิมเนี่ยเป็นขา ซิมที่จำเป็นจะต้องมีในทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น หน้าจอเนี่ยมันมี40นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากน้อยไปหามากนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ถาดซิมก่อนนะครับซึ่งเป็นขาที่มีทั้งหมด6ขาด้วยกันอันนี้ก็คือเป็นขาซิมที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับก็จะมี6ขาเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับถาดซิมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือว่าจะ มีข้างละ6ข้างละ6ก็คือ2ซิมนะครับใส่ได้2ซิมอันนี้ซิม1ซิม2นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในซิมในขาซิมเนี่ยมันก็จะมีขาที่ไปแตะกับตัวซิมทั้งหมด6ขาด้วยกันอันนี้ก็คือ1ซิมนะครับอันนี้ก็คือซิมที่2ทีนี้ผมจะนำตัวนี้มาเป็นเกณฑ์ในการวัดนะครับเราจะได้เข้าใจว่าในการตรวจสอบเนี่ยซึ่งมันก็ง่ายนะครับในการวัดค่าความต้านทานในแบบที่2ที่ผมสอนไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนการวัดจากการวัดลายเป็นวัดค่าความต้านทานซึ่งเราจะต้องใช้มิเตอร์ด้านหนึ่งนะครับแตะที่กาวนะครับบางรุ่นก็ต้องใช้สีดำแตะกาวบางรุ่นก็ต้องใช้สีแดงแตะกาวนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้จะต้องใช้สีแดงแตะกาวนะครับเพื่อจะวัดค่าความต้านทาน ที่ตัวขาซิม เราวัดเพื่ออะไรครับ เพื่อตรวจสอบว่ามันมีค่าความต้านทานมาหรือไม่นั่นเองนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าจุดที่เราวัดไปแล้วไม่ขึ้นค่า จุดนั้นก็คือจุดนั้นลายขาดนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ลำโพงเนี่ยมันใช้ทั้งสองขั้วก็คือถ้ามันขึ้นไม่ขึ้นฝั่งหนึ่งก็เท่ากับว่าฝั่งที่ไม่ขึ้นลายขาดไอ้ฝั่งที่มันขึ้นค่าความต้านทานก็แสดงว่าลายไม่ขาด เพราะว่ามันเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังภายนอกนั่นเองนะครับไปยังภายในของตัว IC ว่า ก็คือจากตัว IC มาหาภายนอกนะครับ มันก็เลยขึ้นค่าความต้านทาน แต่ถ้าเกิดว่าลายมันขาดตอนไปตรงไหนก็ตามนะครับในส่วนใดส่วนหนึ่งของลายวงจรนั้นๆนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นค่านั่นเอง อันนี้ก็เปรียบเสมือนลายวงจรขาดนะครับ ผมวัดขาซิมในขาแรกนะครับ ปรากฏว่ามิเตอร์เป็นค่า 000 นะครับ มิเตอร์เป็นค่า 000 อันนี้ก็คือมันอยู่ที่การแตะของเรานะครับ ถ้าเราแตะไม่แนบสนิทเนี่ย ก็คือค่ามันจะไม่ได้นะครับ ค่ามันจะไม่ได้ 000 นะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมแตะใหม่นะครับ มิเตอร์เป็นค่า 001 นะครับผมแตะขาแรก มิเตอร์เป็นค่า 001 เหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าขาที่ 1 ก็คือขากาวนั่นเองนะครับ ขากาว ทำไมถึงเป็นขากาว เพราะว่าถ้าผมนำมิเตอร์เนี่ยไปแตะที่กาวเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตะขาซิมนะครับ คุณจะเห็นว่ามันก็จะเป็นค่า 000 อย่างนี้นะครับ ถ้าผมแตะขาที่ 1 ของขาซิม เห็นไหมครับว่ามันเป็นค่าเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าขาซิมนะครับก็จะมีเป็นขั้วลบนั่นเองนะครับซิมเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีลบและบวกนั่นเองนะครับ ต่อไปขาที่2นะครับขาที่ 2 ผมแตะ คุณจะเห็นว่ามิเตอร์มันไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ขึ้นครับลายขาดหรือเปล่า อันนี้เราผ่านไปก่อนนะครับ ต่อไปขาที่3นะครับมิเตอร์ขึ้นค่าความต้านทาน ต่อไปขาที่4นะครับอันนี้ก็ขึ้นค่านะครับ ต่อไปขาที่5ครับขาที่ 5 ก็ขึ้นครับ ขาที่ 6 ก็ขึ้นครับ แต่ทำไมขาที่2เนี่ยมันถึงไม่ขึ้นครับเห็นไหมครับว่าผมแตะขาที่2แล้วนิ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำอีกตัวหนึ่งมาทำการตรวจสอบนะครับ มาตรวจสอบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาซิมที่เรามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ผมก็จะแตะไปขาที่1นะครับคุณจะเห็นว่าเป็นค่า 000 ต่อไปขาที่ 2 คุณจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่ามันไม่ขึ้นเหมือนกับตัวเมื่อกี้นี่เลยนะครับ ต่อไปขาที่ 3 ขึ้นครับ 4 ขึ้นนะครับ 5 ก็ขึ้นค่านะครับ 6 ก็ขึ้นค่า แสดงว่ามันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าลายไม่ขาด ผมจะหยิบอีกกี่บอร์ดมาก็ตามนะครับ มันก็จะเป็นค่าเหมือนกับที่ผมวัดได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็คือเหมือนกันทุกประการ อันนี้มันคืออะไรครับ มันคือหลักเกณฑ์พื้นฐานของวงจรการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ก็คือในขาซิมของทุกรุ่นเนี่ยมันก็จะมีขา 6 ขาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดชนิดไหนก็ตามนะครับ บางคนถามว่าผมสอนซ่อมมือถือผมสอนรุ่นอะไรนะครับ ก็คือโดยส่วนใหญ่ในการเรียนทั่วไปนะครับที่เขาสอนกันอยู่ในปัจจุบันเขาก็จะสอนวิธีการแก้การเสียของแต่ละรุ่นนะครับ แต่ของผมเนี่ย คุณสามารถจะนำไปใช้ในทุกๆรุ่นได้นะครับ เพราะว่า ผมใช้หลักเกณฑ์ที่เป็นในส่วนของการใช้มิเตอร์อย่างถูกต้องว่ามันใช้แบบไหน เราไปตรวจสอบอาการเสียนะครับเพราะว่า ในส่วนของที่ผมมานั่งนำเสนอให้ทุกท่านเนี่ย ทุกรุ่นนะครับมันก็ต้องมีองค์ประกอบที่เหมือนกับที่ผมสอนคุณนั่นแหละครับมันก็คือเหมือนกัน ต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าจากขาซิมนะครับจากขาซิมตรงนี้นะครับก็คือมีทั้งหมด6ขาด้วยกันนะครับ มีขาหนึ่งเป็นขากาวขากาวก็คือลายลบนะครับผมเขียนตัว G นะ ลายที่2เนี่ยนะครับมันจะไม่ขึ้นค่านะครับผมกากบาทนะครับต่อไปลายที่3นะครับมันจะเป็นลายวงจรที่วิ่งเข้าไปหาตัว IC ภายในเครื่องนะครับ IC ตัวนี้คือตัวอะไรครับก็คือเป็นตัวควบคุมการทำงานในส่วนของซิมการ์ดนั่นเองนะครับต่อไปขาที่4นะครับก็คือจะวิ่งไปในทางเดียวกันนะครับต่อไปขาที่5ก็จะวิ่งไปในทางเดียวกันนะครับขาที่6ก็จะเหมือนกันนะครับ ลายวงจรนี้นะครับก็คือจะวิ่งไปคู่ขนานกัน ในส่วนที่วิ่งไปแล้วเนี่ย จะมีจุดเชื่อมต่อนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัว IC ควบคุมการทำงานนะครับอาจจะเป็น L เป็น C เป็น R อะไรก็ตามนะครับ ในทุกๆลายของวงจรภายที่มาเชื่อมต่อภายนอกจะต้องเข้าไปหาอุปกรณ์ภายในเครื่อง ซึ่ง IC ตัวนี้นะครับก็คือเป็น IC ที่ควบคุมการทำงานของซิมการ์ดในเมนบอร์ดของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนรู้ว่า IC แต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่อะไรควบคุมอะไรคุณก็จะไม่รู้เลยว่าไอ้นี้มันควบคุมการอ่านซิมหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้ครับหรือว่าตัวนี้หรือว่าตัวอะไรกันแน่นะครับ ถ้าเรามีลายวงจรดูเราก็จะรู้เปิดลายวงจรดูว่าลายซิมการ์ดวิ่งไปสู่ IC ตัวไหนตามเส้นทางนั้นๆเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการซ่อมแบบที่ง่ายนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ย โดยที่สมมุติว่าคุณไม่มีลายวงจรนะครับ เราก็ใช้วิธีการวัดค่าความต้านทานภายนอกแบบนี้เลยนะครับมันจะขึ้นตามค่าที่ผมบอกทุกประการนะครับทีนี้เรามาคุยกันก่อนว่าไอ้ขา00นั่นคือขาเกาแล้วขาที่ไม่ขึ้นเนี่ยมันคืออะไรครับทำไมมันถึงไม่ขึ้นจำไว้เลยนะครับว่าอันนี้ทุกท่านตั้งใจฟังนะครับจุดที่มันไม่ขึ้นค่านะครับในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมือถือก็ตามนะครับมันจะต้องมีจุดที่ไม่ได้ใช้งานด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือจุดที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะติดกับลายลบเสมอก็คือพูดง่ายๆว่าลายลบมันอยู่ตรงไหนไอ้จุดที่มันว่างเปล่าที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกับลายลบนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นตามหลักเกณฑ์เนี่ยคุณสามารถจะนำไปใช้ได้ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ตจอหรือซ็อกเก็ตกล้องหรืออะไรก็ตามนะครับที่มันเกิดปัญหาขึ้น ที่มันทำให้เกิดการเสียหรือว่าลายขาดก็ตามนะครับเราสามารถจะนำหลักเกณฑ์นี้ไปเช็คได้เดี๋ยวผมจะให้อาจจะเช็คในจุดต่อไปที่มันยากขึ้นนะครับที่มันมีมากกว่า6ขาตรงนี้นะครับต่อไปนะครับสมมุติว่าอย่างนี้ครับสมมุติว่าคุณวัดค่าความต้านทานที่ขาซิมแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีขาที่5นะครับอันนี้คือขาที่5นะครับอันนี้คือขาที่6ขาที่5เนี่ยมันไม่ขึ้นค่าด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็น เราผมวัดไปแล้วมันนิ่งเลยขาที่2ก็นิ่งขาที่5ก็นิ่งนะครับขาที่1เป็นค่า000นะครับเป็นลายกาว <coughs> ขาที่ 3 ขาที่ 2 ไม่ขึ้น ขาที่ 3 ให้ค่าความต้านทาน ขาที่ 4 ให้ค่าความต้านทาน ปรากฏว่าขาที่ 5 ไม่ขึ้นครับ ขาที่ 6 ก็ให้ค่าความต้านทาน ถ้าเกิดว่าคุณรู้ดังนี้แล้วเนี่ยตามที่ผมอธิบายไปนะครับว่าขาที่มันว่างเปล่าจะติดกับลายลบ เพราะฉะนั้นลายที่2เนี่ยมันเป็นลายที่ว่างเปล่าแน่นอนครับ ลายที่ 5 ก็คือเป็นขาที่ขาดนะครับ ขาที่ขาดก็คือลายที่ขาด แล้วทีนี้ <coughs> ปรากฏว่าเอ๊ะเราไม่มีในวงจรดูเลยครับว่าเราจะรู้ว่าลายขาที่ 5 มันวิ่งไปไหนในเครื่อง มันไปต่อกับอุปกรณ์ชิ้นไหน <coughs> เราก็ใช้วิธีเหมือนกับที่วัดค่าลำโพง ลายลำโพงที่ขาดคุณก็ไม่สามารถจะวัดลายที่ขาดได้ แต่ว่าลายข้างเคียงไม่ได้ขาดด้วยนะครับ คุณก็ต้องวัดลายข้างเคียง เพราะฉะนั้นในขาซิมเนี่ยลายข้างเคียงของคุณก็ไม่ได้ขาดด้วยนะครับ ขาที่ 6 ก็ใช้ได้ ขาที่ 4 ก็ใช้ได้ ขาที่ 5 ใช้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ คุณก็เอามิเตอร์เนี่ยไปจิ้มขาที่ 6 เพื่อที่ว่าจะ วัดดูว่ามันไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ชิ้นไหนก่อนที่จะเข้าสู่ตัว IC นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปหาอุปกรณ์ชิ้นนั้นให้เจอ ถ้าเกิดว่าคุณไปวัดเจออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เป็นค่า 0 0 0 เพราะว่ามันเป็นลายเดียวกันกับขาซิมไปหาอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ คุณก็จะได้ค่ามิเตอร์ 0 0 0 เขาเรียกว่าการวัดลายวงจร เมื่อคุณวัดเจอแล้วในขาที่ 6 ต่อไปคุณก็ต้องไปหาขาที่ 4 ซึ่งมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆขาที่ 6 นั่นแหละครับ มันไม่ไปไหนไกลนะครับ คุณก็ไปวัดเจออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่อยู่ในขาที่ 6 ขาที่ 4 นะครับโทษทีนะครับ ก็คือคุณก็วัดขาที่ 4 กับขาที่ 6 เพราะฉะนั้นขาที่ 5 เนี่ยมันก็อยู่ตรงกลาง อุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกัน มันก็จะเรียงตัวกันหมดเลยครับ 3 4 5 6ถ้าคุณเจอทั้งหมดเนี่ย แต่คุณไม่เจอขาที่ 5 คุณก็พอจะเดาได้ว่าขาที่ 5 มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เดา อันนี้ว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันอยู่ระหว่างขาที่ 4 และ 6 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นอยู่ตรงกลางนี้นะครับ เมื่อคุณทราบตำแหน่งแล้ว คุณจะทำไง คุณก็ต้องต่อลายในขานี้เพื่อจะให้ไปอยู่ในขาซิมขาที่ 5 เพื่อจะให้มันครบวงจรการทำงานนะครับ ว่ามันขาดที่ส่วนไหน เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการตรวจเช็คแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้สมมติว่าอย่างนี้ครับ สมมติว่าเราจะวัดค่าเราจะวัดขาซิมเนี่ยไปหาอุปกรณ์ชิ้นไหนในบอร์ดครับ ในเมื่อเราไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวไหนเนี่ยมันทำหน้าที่อ่านซิมการ์ด สมมติว่าคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่รู้อะไรเลย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่า ไม่อยากเรียนพื้นฐานหรอก แต่จริงๆแล้วมีความสำคัญในเรื่องของการซ่อมเนี่ยครับผมกำลังจะพูดดังต่อไปนี้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้จุดเชื่อมต่อว่า IC จุดเชื่อมต่อของซิมการ์ดเนี่ยตัวไหนที่เป็นตัวควบคุมการทำงานนะครับ สมมุติว่าคุณไม่รู้เลย คุณก็จะวัดไปทั่วบอร์ดเลยนะครับ ซึ่งจะเสียเวลาในการวัดเป็นอย่างมากเลยครับ บางคนบอกว่าไม่มีอะไรวงจรเสียเวลาในการวัด นั่นแหละครับ ก็คือผมบอกเลยว่าคุณไม่มีหลักเกณฑ์ในการซ่อมแน่นอน 100% นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่า IC ตัวไหนควบคุมการทำงาน อย่างเช่น ถ้าคุณไปวัดบริเวณนี้ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับซิมการ์ด บริเวณนี้ไม่เกี่ยวข้องกับซิมการ์ดเลย ซึ่งเป็น IC บลูทูธบริเวณนี้เป็นภาครับส่งสัญญาณมือถือ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับซิมการ์ด คุณไปวัดให้เสียเวลาก็ไม่เจอนะครับ อันนี้ก็คือผมพูดเรื่องจริงนะครับ ว่าถ้าเราไม่รู้ตรงนี้ คุณก็จะวัดไปแบบมั่วๆเลยซึ่งจะเสียเวลามากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้อย่างชัดเจนเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่า IC ตัวไหนควบคุมการทำงาน สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวควบคุมการทำงานของซิมการ์ด คุณไม่ต้องไปวัดไปไกล คุณก็ต้องวัดบริเวณรอบๆตัว IC เนี่ยก่อนที่มันจะเข้าสู่ ตัว IC เนี่ยมันจะต้องมาอยู่รอบๆอุปกรณ์ที่มันอยู่ อย่างเช่นตัว CRL ที่มันอยู่บริเวณรอบๆ IC พวกนี้นะครับก่อนที่มันจะเข้าไปสู่ตัว IC แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอจุด หรือว่าจะเจอลายวงจรที่เราวัดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์การซ่อมหรือว่าการตรวจเช็คของผมที่มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจให้มากๆถึงเรื่องการตรวจสอบอาการเสียตรงนี้นะครับ ในส่วนของคลิปที่ผมนำเสนอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบการสอนที่ผมสอนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งผมมาเป็นช่างซ่อมมือถือมาเป็นระยะเวลา 25 ปีแล้วนะครับ ก็คือ เป็นคนสอนมาแล้ว 20 ปีนะครับ ก่อนที่ผมจะมาสอนซ่อมมือถือ ผมก็ซ่อมเครื่องเป็นมาแล้ว 5 ปีนะครับ 5 ปีตรงนี้ ก็มีประสบการณ์ในเรื่องการซ่อมค่อนข้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสอน ผมไม่ได้สอนอย่างเดียว ผมก็ซ่อมมือถือด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการเสียอะไรเนี่ยผมก็จะสอนคุณได้ เพราะว่าในส่วนที่สอนนี่คือเป็นหลักเกณฑ์ในการตรวจเช็คจริง ๆ ของการซ่อมมือถือนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องดูวงจรก็ได้นะครับ คุณก็สามารถจะซ่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำให้เป็นเรื่องยากอะไร บางคนบอกว่า ไม่มีต้นทุนในการทำงานเลยนะครับ จริง ๆ แล้วการซ่อมมือถือก็เราใช้อุปกรณ์ที่ถูกก็มีนะครับในปัจจุบันนี้คุณไม่ต้องลงทุนแพง เมื่อคุณมีทุนแล้วคุณซ่อมเครื่องเป็นแล้วนะครับ คุณก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวซื้ออุปกรณ์ที่มีราคาสูงขึ้นมานะครับ ที่มันสามารถจะเป็นเครื่องทุ่นแรงเราได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้สมมติว่าเรามาที่ซ็อกเก็ตจอนะครับ ซ็อกเก็ตจอเนี่ยมันมี มากกว่า 6 ขานั่นเองนะครับ ซึ่งมีมากกว่าหลายเท่านะครับ มีทั้งหมด 40 ขาด้วยกันนะครับ หรือบางรุ่นเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกครับ 60 ขาก็มีเป็นรุ่นที่มันรวมกับแพชุดชาร์จด้านล่างกับรวมกับตัวจอด้วยก็มีนะครับ เวลาที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยบางคนชาร์จไฟไม่เข้าคุณถึงขั้นจะต้องมานั่งเปลี่ยนจอกันเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งทำให้เพิ่มต้นทุนในการซ่อมขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นกำไรที่คุณได้เนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ ในส่วนของการเช็คซ็อกเก็ตจอเนี่ยว่า ซ็อกเก็ตจอเนี่ยลายมันขาดที่ขาไหนยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมีวิธีการตรวจเช็คให้ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกเป็นในตอนที่ 3 แล้วกันนะครับ ก็คืออาจจะเป็นในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ว่าวิธีการตรวจสอบ ถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาที่ลายจอหรือลายกล้องก็ตามที่มันไม่ขึ้นเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าเส้นทางไหนที่มันเกิดการขาดไปแล้วคุณจะซ่อมได้ยังไงนะครับ ซึ่งมี หลักเกณฑ์ในการทำเนี่ยหลายประการด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยถือเป็นประโยชน์กับเราเป็นอย่างมากนะครับ ผมสอนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์พื้นฐานของวงจรการทำงานโดยรวมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาตรวจเช็คอาการเสียใหญ่ๆ อย่างเช่น อาการที่ผมสอนก็คือจะมีเรื่องเครื่องดับเครื่องช็อตชาร์จไฟไม่เข้าหน้าจอไม่ขึ้นกล้องไม่ได้นะครับ สัญญาณไม่มี อันนี้เป็นอาการใหญ่ๆ ส่วนอาการเล็กน้อยๆก็คือสอนด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าไม่สอนนะครับ ก็คือคุณจะได้ไปหมดทุกอาการเสียของมือถือเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้มาเรียนกับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาหรือว่าติดขัดค่าใช้จ่ายยังไงนะครับ ผมจะจัดโปรแค่เดือนนี้เดือนธันวาคมเท่านั้นนะครับ ใครสนใจจะสมัครเรียนนะครับ ก็สามารถจะจองเรียนไว้ได้นะครับ ก็คือผมยังไม่ได้เก็บค่าเรียนเต็มเม็ดเต็มหน่วย คุณไม่ต้องจ่ายทีเดียวหมดก่อนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าผมจะเก็บแค่ค่ามัดจำจองเรียนเท่านั้นเอง การมัดจำเนี่ยเพื่อที่ว่าเราผมจะได้มั่นใจว่าคุณเรียนจริงนะครับคุณก็จะได้มั่นใจตัวคุณว่าคุณได้เรียนจริงๆนะครับในวันที่1นะครับ คุณก็คอยมาชำระค่าเรียนในวันนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ใครสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับ ตอนนี้มีคนมาสมัครเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็คือผมจะสอนแค่2รอบเท่านั้นนะครับ2รอบก็คือ2ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่งอันนี้ก็คือรอบแรกนะครับ รอบที่2ก็คือ3ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มนะครับ ก็คือรอบละ7คนนะครับ ก็คือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ จะรับแค่14คนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ10ท่านนะครับที่จะรับได้นะครับ ก็คุณจะสนใจเรียนรอบไหนก็รีบตัดสินใจเข้ามานะครับ เพราะว่าโอกาสนี้ก็จะมีไม่บ่อยมากนักนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเรียนนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ก็ยังมีกลุ่ม ที่สอนเป็นลักษณะ ในรูปแบบของที่คุณดูอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเขาเรียกว่า เป็นการสอนแบบถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่าคลิปหลังจากถ่ายทอดสดไปแล้วเนี่ย <coughs> จะ คงค้างในกลุ่มนะครับผมจะมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มสอนซ่อมมือถือไลฟ์สดจบหลักสูตรนะครับ คุณสามารถจะเข้าไปเรียนในกลุ่มนี้ก็ได้นะครับค่าสมัครจะถูกกว่านะครับ อันนี้999 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคลิปการสอน จะเป็นการสอนจบรูปแบบนะครับ ก็คือจบขั้นตอนตั้งแต่หัวข้อที่ 1 จนกระทั่งไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบหลักสูตรการสอนเลยนะครับ คุณสามารถจะย้อนกลับมาดูคลิปที่ 1 ที่ 2 ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ได้ตลอดเวลานะครับ ตอนไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเรียนสดออนไลน์สดกับผมนะครับ ก็คืออันนี้ในกลุ่มคุณสามารถจะศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เจอ มีเวลาว่างตอนไหนเปิดดูได้ตอนนั้นนะครับมาติดขัดปัญหาอะไรก็สอบถามผมได้โดยตรงนะครับ ถ้าเรียนในกลุ่มก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ โดยทั่วกันก็ใครสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับ ก็ผมจะดึงเข้าห้องเรียนให้ ถ้าเกิดว่าเราจะจองเรียนในรอบวันที่1นะครับวันนี้สวัสดีครับ